สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องป้องปาย ไทยแน่ลาวนำครับผม มื้อนี้ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวมาครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวมาจาก LA มาจากปากเซครับพี่น้อง นี่ แล้วสิมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวชามเดียวกินครับพี่น้อง เส้นเอามานานแหละแต่ปีใหม่มันแข็งครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวชามเดียวครับผม นี่ครับพี่น้อง ตัวมันแข็งๆเฮาก็ แช่น้ำไว้ก่อน อันนี้คือเครื่องมันครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปลวกเส้นมันก่อน โอเคครับ เส้นครับ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวชามเดียวกินคนเดียว เฮาสิลวกบ่ค่อยอันนั้นปานใด ลวกพอประมาณครับ นี่ผักบุ้งอันนี้เฮาสิลวก เอาเลยครับ ผ่าน้ำก่อน เราจะทำก๋วยเตี๋ยว ชามเดียวกินคนเดียว ครับผม นี่ผักบุ้ง ลูกชิ้นครับ ผักบุ้งลูกชิ้น ลูกชิ้นครับพี่น้อง เปิดน้ำลวก เรียบร้อย เฮ็ดแบบชามเดียวเลยแบบเร็วเลย ไม่ต้องช้า เฮ็ดกินเองไง มาครับพี่น้องเนื้อ เราสิใส่เนื้อลงไปเลยครับ ใส่เนื้อลงไปเลย พอส่ำนี้โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะไปเฮ็ดน้ำมัน น้ำมันครับพี่น้อง สำหรับถ้วยเดียวเลยบ่ใส่หยังหลาย รากผักชีครับผม ชูรส รสดีครับพี่น้อง ใส่พี่น้องเบิ่ง สำหรับถ้วยเดียว พอน้ำมันเดือดเลย นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวเราค่อยไปปรุงกันครับผม ก๋วยเตี๋ยวชามเดียว มาครับพี่น้องบัดนี้เราก็จะมาปรุงกันได้ครับ ปรุงเพิ่มสักนิดหน่อย ใส่ซอสพริกครับผม ใส่พริก ใส่ซอสพริกใส่พริกโอเค ใส่กระเทียมเจียวครับ เทียมเจียวเจียวเองเนี่ย ซอสพริกกระเทียมเจียว น้ำปลานิดหนึ่ง มะนาว จีกหนึ่งครับผม เอากับคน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  คนแล้วก็ชิมเบิ่ง ผัก แล้ว เราจะไปกินลองเบิ่ง เป็นตาจืดแต่ว่า ลองชิมมันก็ จืดหน่อยนึง ใส่พริกกันไปก่อนนิดนึง เอ้า อันนั้นเฮาไปใส่ปะ ส้อมเฮา ช้อนในพัน ฮะ ถอดบ่ถึง เอาอันนั้นไป เดี๋ยวเฮาจะไปกินกันครับพี่น้อง เสร็จเลย โอเคครับ มาครับพี่น้อง มาซิมเบิ่งบัดนี้ เดี๋ยวลองซิมเบิ่งก่อน เฮ็ดเองกินเอง แซ่บ แซ่บ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย กินกับกะปิ กินกับกะปิ พริกขี้หนูสวน ลืมเอาตะเกียบมา แซ่บครับ เฮ็ดเอง กินเองก็แซ่บ กินอีกก่อนจักหน่อย ลูกค้าบ่ทันได้เข้า
ไม่รู้ว่ามัน อันนี้ของประเทศใหม่เหรอ
ฮะ
เห็ดทอด อันนี้อันใหม่เหรอ
ใช่ ใช่ อันใหม่
อันนี้เหรอ
ใช่ ใช่
อันไหนอันเก่า
ใช่ อันใหม่
อันนี้อันใหม่พี่การเหรอ
ใช่
เปลี่ยนหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ
อืม
ไหน
เฮ้ย
ไหน อยู่ไหนอ่ะ
เดินอ้อมมาเดินอ้อมไป เดินอ้อมมานี่มาดูนี่ มาดูกล้องกัน
แล้วก็เดี๋ยวพ่อทัด
มานี่มานี่
เดี๋ยวพ่อทัดเอาให้เหรอ
ใครอ่ะ
เป็น
เดี๋ยวพ่อทัดกินข้าวก่อนนะ
ของบ้านที่สวยมาก
เออ
บ้านเรามันเหี่ยวหมดแล้ว
โอ้แซ่บครับพี่น้อง คลิปนี้ก็คือที่ตอนนี้แหละครับ พอกันนี้คลิปหน้าสวัสดีครับผม โอ้ยแซ่บ กินข้าวเที่ยงได้ดิ
ลูกชิ้นอร่อยมาก
หืม